นี่คือกวางเสี่ยมวล บ้านโคกสะอาดได้นี่ เพิ่นก็วอกกะแวกได้ นี่ก็เป็นพ่อกวางได้ ลูกกวางก็ อันนี้ลูกกวางเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นครับ เพิ่นอยากเข้ามาเบิ่งเด้ เพิ่นข้องใจ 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 เพิ่นมาส่องเบิ่งกวางน้อย กวางน้อยเพิ่น เพิ่นสงสัยเนาะ คนมาหยังเพิ่นว่าล่ะ กวาง กวาง นี่ล่ะกวางป่า บ้านโคกสะอาดล่ะนี่ มีทั้งกวางน้อยกวางใหญ่ได้หรอ กวางน้อยก็มี กวางใหญ่ก็มีเด้ มื้อนี้ผู้ข้าบ่ได้เอาหมากกะทันมาให้เพิ่นกินเด้ ถ้ามีหมากกะทันมาเนี่ยเพิ่นสิย่างมาหาเด้ เพิ่นสิบ่ย้านเฮาได้กวางเอ้ย มีทั้งน้อยทั้งใหญ่ได้กวางก็ นอนอยู่ก็มีได้ ยังบ่ลุกก็มีได้ นี่ล่ะกวางป่าบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลล่ะนี่ กวางป่า กวางป่าล่ะนี่ มีทั้งน้อยทั้งใหญ่ได้ ใหญ่ก็มีน้อยก็มีนะ อันนี้ลูกกวาง ลูกกวางล่ะนี่ ลูกกวาง กวางทางเพิ่นขี่แล้วพวก กวาง กวาง ตัวนี้ กวางตัวใดมันติดในหูแสดงว่าหาเกามานะ กวางตัวใดติดหูไว้แสดงว่าหาเกามา กวางน้อย พุ้นคือพ่อกวางนะ เพิ่นน่ะใหญ่กว่าหมู่นะ มีเขา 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 ย่างพานอนนะ เพิ่นนอนแล้ว ตัวนั้นก็มีนะ ผู้กวาง ตัวนั้นก็นอนนะ ปุ๊ นี่นะกวางบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลละนี่ มีทั้งน้อยทั้งใหญ่นะกวาง เพิ่นก็วอกกะแวกก็ได้ เพิ่นเบิ่งเฮาได้โห คำเฮาย่างเขาสิแล่นได้ เขาย่างบ่ได้ เฮาย่างเขาสิแล่น เอาง่ายๆ เขาอยู่หม่องเก่าเขาอยู่ เขาบ่แล่นได้ เฮาย่าง นี่ อันนี้พ่อกวางเนี่ย นี่ ใหญ่สุดคือพ่อกวาง พ่อกวางใหญ่กว่าหมู่ได้ อันนี้คือลูกกวางนะ นี่คือคุณลูกกวางนะ นี่ กวางน้อย กวางน้อย โอ้ พ่อกวางเริ่มย่างเข้าป่าแล้ว สิไปหากินใบไม้แล้ว ตามเบิ่งพ่อกวางเพิ่นเริ่มย่างไปได้ กวางนะ โอ้ เริ่มเข้าป่าแล้ว กำลังออกมาจากป่าก็มีเลย กวางเข้าป่าก็มี ออกมาจากป่ามี โอ้ ย่างเข้าป่าก็มีได้ นี่นะกวาง ไผบ่จักกวาง ผู้ข้าเอามาเบิ่ง เรื่องจริง ผ่านจอ นี่แหละกวางบ้านโคกสะอาดล่ะ นี่ มีทั้งกวางน้อยกวางใหญ่แล้ว กวางใหญ่ก็ โอ้ ไปยืนที่เลอพุ่นนะเพิ่น กวางใหญ่ กวางใหญ่